ก็มาเหอะ
เอาไงอะไม่เราต้องออกคนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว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 น้องสละให้เองเอา
เอาไปแล้ว ผมต้องแลกปืนกับใครอะสักวิว
นักวิว
รักวิวสิบ
เอ้ย
พี่อยู่เท่าไหร่ครับ
สิบแปด ไม่ถึงอายุหรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่อายุเท่าไหร่
ไม่มีคนดู
ดูอยู่ครับดูอยู่ครับดูอยู่
ผมผมดูบนให้ครับ
What do you mean?
ไอตัวไม่หลกไอตัวไม่หลก ขอร้องตั้งใจเล่นน้อง
ทำไมเกมมันต้องเล่นให้เครียด
เอาโอเค <laughs>
เฮ้ย
นี่ไง
อ่าอ่าสามตัวนะกลางนะ
ตอนไหน
ตายครับ บนอีกตัวหนึ่งครับบนอีกตัวหนึ่ง บนตายสองครับ
อุ้ย
เหลือโค้งครับโค้ง
เฮ้ย
โค้งเอโค้งเอ
เฮ้ย
โค้งเอตายครับ
เฮ้ย
ตายครับ
เฮ้ย เฮ้ย เจ็ดลูก
โหดไปปะ
เฮีย ยังไม่ทันได้ยิงเลย
ระเบิดก็สามตัวแล้ว เกิ
นี่มัน มันเก็บปืนช้าจังไอเกม
ทำไมพี่โหดจังอะ
เก็บห้าเลยอะ
ฟุก
โดนหนึ่งครับจังหวะนี้
เก็บห้าเลยนี่หว่า
เกิดเอ้ยเอาโดนแผดโอ้ขอโทษนะ
เดี๋ยว
อยู่ยาวเหรอ
ลองเฉยเลยใช่ครับเดี๋ยว เอสซีนะครับ เฮ้ยข้างบนบ้านมัน นะครับ
ฮัลโหลครับมันมัน no เอ พี ป่ะครับ เดี๋ยวกลับบ้านนะครับ
คอกคอกสองครับคอกสอง
โอเคครับ
โค้งตัวหนึ่งครับโค้ง
ระเบิด เฮ้ยสองตัว
โค้งอีกตัวหนึงโค้ง
อีกตัว
โค้งคือตรงไหนวะ
เฮ้ย
ก็เจ็บ
Bomb has been planted.
โดนไปสองเมตรนะ
อยู่ในห้องพี่
สโมกหรือควันยากันยุงวะเนี่ยโคตรบางเลย
คมสุด
คมอย่างกับใบมีดโกน
โคตรคมเลยวะ
Bomb defused.
อยู่โค้งเอ
กินอะไรวะเนี่ย
ผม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 ดูแท่นอยู่พี่ดูยาว
ยาว
เพ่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 เอา
ป้าหน่อยป้าหน่อย
เป็นเหี้ยอะไรสู
เฮ้ยโดนระเบิดนะ
โดนศพโดนศพ โค้งโค้งครับอยู่โค้ง
สวย ตัวนี้อยู่ไหนอะอยู่ยาว
น่าจะอยู่ยาว
พี่ผมปาแฟดแล้วพี่เอามีดเหลาเอาปะเอาไหม
อย่าเลย
ซื้อมาเยอะด้วยนะไอเด็กเหี้ย
มาถึงนี่ก็เหลามันนี่ แฟดแคสเนี่ย สักสิบวิขึ้น
จริง โอ้ย
บนบนมาบนมา
บนเข้าแล้ว
เจ็บ
เฮ้ย โอ้โอ้
หน้าเขียวกับพ่อครับ โกงแล้วโกงแล้ว
Blue team win.
The best
โอเค
All right.
ฮะอ๋ออ๋อเมื่อกี้ถามมีเรียนเหรอ
ถามละนอน
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินว่ามีเรียน
เฮ้ยระเบิด
เอซีอ่ะใครมีเอซีใครมีซีมา
เล่นในบีเลยก็ตัวหนึ่ง
สามแยกตาย
มีคิดอะพี่
ล่าสุดในบีเอ้ยอยู่ในบีอยู่
บีบักตาย
สวย
ในบีในบี
ในบีในบีในบี
ไม่ใช่สุดท้ายดีกว่า โดนแล้ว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  สามแยกนะเมื่อกี้
จะโดดโอเว่นจะโดดจะโดด
บีบักครับบีบักบีบักบีบัก
บัก
อยู่แท่นบนแท่นบนแท่นบน
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
สามแยก
โอ้โห
อ้าวเขา
โดนแล้ววะ เขาด่าเขาด่ากูปะวะ
ไม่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 
อ๋อโอเค
เขาด่ารวมๆอ่ะ
อ่ะฮะ
หยอกหยอก
อ๋อโอเค มาตัดมาตัดเดินตัดฮัลโหลเดินตัดเดินตัด
ตายตายตาย
อุ้ยอุ้ย โอ้ย
ขอโทษขอโทษช่วยไม่ทัน
สับมีดเลย
ตาย
ไม่อ่ะก็พี่พี่อ่ะ
พี่ไหน กูรู้คนเดียว
น้อง
วายแล้วกัน
คนเดียว
บีบักสองเอ้ยในในในบีสองในบีสอง
Bomb has been planted.
แต่ดูสามแยกให้
โดดแล้วโดดแล้ว อีกตัวนี้ตัวนึงสามแยก
เฮ้ย นิดลูก ไม่ได้ยินเสียงเกียอะไรเลย กูคิดว่าแม่งอยู่ในบีกันอยู่เลยนะแบบเสียงกุ๊ก
Let's move out.
พี่เป็นตาหน้าขอในหน่อยขอใน
ฮะ
ยาวสอง
ไม่ไหว
Double kill.
สวย
จะในเกงใน
เอ่อบนตัวหนึ่งครับเอบน
สวยสวยสวย
โดดโดดโดดแล้ว
อยู่อยู่บีอยู่บีตัวละสามเอ้ยแท่นแท่นแท่น
สวยครับ
ครับสวย
โอ้จ้า
ฮะ
Mission.
รู้สึก ครับ
อุ้ย
รู้สึกอะไร
ตัด
พี่เหรอ
แต่พี่ใช่อ้าวสรุปมีคนที่เจอีกคน
แท่นตัวหนึ่งแท่นแท่นแท่น
ผมรู้สึก
แท่นแท่นตัวแท่นตัว
ท้องไส้ปั่นป่วนอะพี่ โอ้
คนตายอ่ะ
เออ
เหลือแท่นอ่ะแท่นละ สวยแท่นตาย
สวย
อยู่บีบักบีบักบีบัก
บัก
กี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
หน้าเอไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีอยู่บัก
บักเหรอ ดูนะดูชื่อ
ดูชื่อดูชื่อได้
มันไม่ออกอะมัน
สวยตัวนี้อยู่บักสวย
โดนลัดอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
สวย
ซูมมึงเอาสไนมาซูมกบน้องไม่เห็นได้ยิงเฮียอะไรเลย
ใช่ไม่เห็นไอ้
มันตายอ่ะ
ห้าสิบบาท
คือห้าสิบบาทไม่ใช่เงินว่างั้น
ยอมยอม
แล้วใคร
เหลือสามสองครับ ไปต่อไม่ได้ละอาจจะไปได้ต้องลองก่อนโอ้ไปไม่ได้จริงๆด้วย
อยู่
แท่นบนอยู่แท่นบนครับ
ถอยเลยพี่
ซูมข้างล่างซูมอย่างโง่
มา
โคตรชอบเลยต่อกันดีกว่ากันรถปั่นเลย
ท่านมีไป
คุยอะไรเหี้ย
แท่นตัวนึงแท่นตายแล้ว
หลบหน่อยอย่าต่อยยาม
เขามีนะเขามีมาเห็นขา
โอ้ซูมที่มันเก่งเกินวะน้องชาย
โหดเกิน
นี่ขนาดแบบรอบปีนะพี่ไม่อยากจะโม้อะไรก็แบบแต่ขนาดก็
โอเค
อาทิตย์ต่อก็แค่นั้นแหละเออเชี่ย
ไปหมดแล้ว